เออ เราเงินพิการเราก็บ่แพ้
สาธุ
เงินผู้เฒ่าอีเด้
ใช่ เขา
เดือนละพัน ละพัน ละพัน ละพัน
เขาโอนเงินมาให้
พิการนั่นก็ 800
1,800 เดือนละ 1,800
เข้าธนาคารแล้วเงินผู้เฒ่าอีก
เออ
สงสัยเขาเบิกมาเฮอแล้ว ได้ยินคุยโทรศัพท์
สหกรณ์สหแกนเรานั่นเด้
นี่
ปันผล
ว่าจะมีทุน
ปันผล
ทุนไปเดียวขึ้นนะ
เนี่ย มีท่านฮอด 60 เนาะ แต่เจ็บเนาะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค
วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตรา จาริยุปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณะวันตา นาราปิ จะ พรหมา มารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปทะโว มาตา อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุลาเพ เทวะ ตัณหุปาทานะเฉทานัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ โลกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปาวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสตตมานุภาเวนะ มาโลกัสสัง ละภันตุมา ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสามิ ยาตราจะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
นี่ยังไปเฮ็ดหยังขวักๆ อยู่หั่น
ลิงเฮ้ย
ไปโหดอันนั้นบ่
ลิงน้อย
เอามาได้ทำนี่
มาปามนะคะ ผู้คนปามอยู่ตรงนี้
ไปเบิ่งอยู่หน้า ก็มีมันมาใส่ของมาดู
มันขอมันมาคู่
ที่ผ่านไถ
มีเยอะอ๋อ
มีเยอะอ๋อ อย่าเอารูด
มีเยอะขอ มีเยอะอ๋อ ขอ
มีเยอะขอ
ขอ แล้วมันว่าอ๋อ แล้วจะตายวัดไปแล้ว
ถ้าถูกได้หลาย
อะไร เขาได้ 50 คำไปดำใส่แล้วก็บ่ได้ลำไร
เอาพ่อประชาชนเยอะ ครับ ไม่ไทยตามให้นาให้มา 300 พุ่นเด้อ ไก่ซื้อๆ แล้วก็แม่นเฮาให้มันเฮ็ดนั้นให้ก็มันก็เพิ่มอีก ธรรมดามันละ ถ้าเป็นเฮายกล้องเขา
แม่นหยัง ดูเสาะสระปลาอาจารย์สมบัติ มีอยู่บ่ปลาอยู่หั่นน่ะ บ่อนเบื่อๆ อยู่เนาะ ตะเก้าน้ำท่วมฮอดพี้เลยเนาะ
เออ ปีแล้วปี
โอ้
ยุกพื้นเลยแหละ
ปลายังนอ ปลาคาร์ฟบ่ น้ำหันบ่แม่นกบอยู่บ่เนาะ น้ำบัวเนาะ น้ำหันล่ะ
เอ้ย โอ้ ปวดทวารน่ะ โอ้ มันก็อยู่มา
ค่อยว่ามันสิมีกบอยู่แล้วนี่
นี่แล้ว
ได้แล้วนะ มันสิอยู่หันโตห้าวพุ้น
เนาะเฮ้ย
อาจารย์มาปล่อย
หนองอีโยมมันได้แห้ง อันดองฝันพลัมลงไป
นานบ่
เอาไม่การพม่าเท่านี้
หอย
ผัก
หอยขมบ่ หอยขม
เรื่องไปกาจะว่าหอยขมจ้ะ
โอ้ย ลงไปเบิ่งก็ลูกมันก็บักหลาย
เจ้าเอามาปล่อยนะ
ก็เอามาเป็นคุ
เทลงนี่วะแม่
เออ เท
มันก็เอาลูกเอาเต้าล่ะ
แล้วว่าเรามีเอามาแล้วมีติดจ้า เธอตายเบิดแล้ว
สักแล้วถ้าเบิ่งซะก่อน
บาดนี้เขาเอามา โห มันหลาย มันต้องมีตัวเหลือว่ะ เป็นพันๆ โอ้ เป็นหมื่นๆ
โอ้ ปลาก็สิปลาเข็งบ่
ปลานั่นปลากระเดิด
ปลานิล
ปลากระเดิดน้อยๆ น่ะเป็นหมู่อยู่นี่
ปลา เออ ปลากระเดิด
ตัวใหญ่มันบ่มา ผมมันอยู่แต่
ปลากระเดิดหั่นเนาะ คันน้ำท่วมมันก็ลงพุ้นละ มันก็ดองไปละ
เห็นน้ำจุพี่เชื่อเนาะ ไปกาดเนาะคาบไปจุ
ลงแต่ตัวดื้อเด้อ ตัวบ่ดื้อก็ไม่ลง
ลาวอันเพิ่นบ่เฮ็ดตะข่ายอ้อมเนาะ ยามนะ
แล้วแต่มันสิไปก็ไป
แล้วแต่บ่ขังว่าบ่
เออ ตามสบาย
ผู้ปลาทั้งเบิดแล้วว่าผู้
นี่ปลาทั้งหมดนั่นล่ะ
ปลาบึกเนี่ย บ่อนชำควายนะปลาบึก
ปลาตัวนี้เจ้าก็รับเป็นกูยังหลังคุณลงกับ
ซ้ำเอาปลาบึกมานะ ปลาน้อยนะบ่ได้ได้กระดอได้ มันกิน
กินได้ มันไม่ได้กินเนื้อ อันที่เห็นหอยจับอันก้านมะพร้าวขึ้นเนี่ย จับอยู่ก้านมะพร้าวนะ
ยามนี้อันฝนตกเนาะ น้ำขึ้นเนาะ หอยจับเนาะ เออ บ่ได้มาแต่
คันมันสิแดดๆ นั่นก็ขึ้นมา เขาว่าหอยคันบ่ มันมีแม่น
หอยคันบ่แม่น หอยคันมันเป็นลักษณะแบบหนึ่งได้
ดูหอยขม เออ
อันนี้พระอาจารย์สมบัติ ครูบาอันนั้นเพิ่นนอนอยู่นี่บ่ นาบัว ครูบาอันนั้นเพิ่นนอนอยู่หั่นบ่
ครูบานอนอยู่คู่บ่ได้
ฮะ
ครูบาอึ้งนอนคู่บ่ได้
บาอึ้งนะ ผู้โตนั่นบ่
บ่คือบ่เตะอยู่บ่
เออ มะขาม
มันไม่ได้เสื้อกระแลบบ่เฮ้ยแม่พี่ ไม่เสื้อกระแลบบ่
ต้มมาม่า
มันสมอ
ใช่
โอ้ย น้ำมือมันหลานะ
อันนี้ใช่กระจานนี่ไง
เวลาไปการ
น้ำมือมันหลา
<laughs>
มาดูกัน มากินข้าว
ตามมาเด้อ
จบแค่นี้นะคะ
ข้าวเพิ่มลงมาเลย
ไปเลย
ต้มอันนี้เพิ่นมีได้แดงเนาะ โอ้ย มาอีกเลย ปลา ปลาลำไผ่
ติ๊บน้อยน้ำมาของค่อยนะคะ
อีป่ามันเทิงๆ บน
ไปตามเลย